มาที่ร้านนานา ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยใหม่เปิดที่เมืองอัลเมเร
จ๊ะเอ๋ อุ้ยมาได้แลขานะเนี่ย
จริงเหรอเรามาถึงไหนมาจากไหนกันเนี่ยน่ารักจังเลย
ขาหมูอ่ะ
ใครมาคนเดียวพี่มาคนเดียว
คนเดียวเข้าได้ไหมคะเนี่ย
ได้มาเลยค่ะเลยค่ะมา
กำลังทำอะไร
กำลังทำราดหน้าทะเลให้น้องคนไทยเขาค่ะน้องคนไทยเขามา
อ๋อแล้วทำไมตัวเองไม่ได้อยู่ในเมืองนี้แล้วมาไงอะคะเนี่ย
พอดีเจ้าของร้านเพื่อนน่ะ
จ้ะ
เขาเปิดได้เดือนนึงแล้วนี้เขาก็กลับเมืองไทยเพราะว่าพ่อเขาป่วยหนัก
อ๋อ
น้องเขาไปเมืองไทยแล้วน้องเขาก็เลยไม่อยากจะปิดร้านเพราะร้านมันเพิ่งเปิดได้เดือนเดียว เขาก็เลยบอกว่าพี่มารีมาทำให้หน่อยสักเดือนนึงช่วงที่ว่า ช่วงที่ว่าเขาไปเมืองไทยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
ก็เลยเพราะว่าร้านเราเพิ่งเปิดใช่ไหมคะพี่ถ้าเราเปิดเปิดปิดปิดลูกค้าจะหายไง
หนีอ๋อ
ใช่ก็เลยมาทำให้เขา
อ๋อนี่ราดหน้า
ราดหน้าซีฟู้ดค่ะ
ทะเล
ปกติมันไม่มีหรอกวันนี้พอมารีมาอยู่มันก็เลยมีหลายๆอย่างเมนูมา
ใช่ใช่อ๋อ
คะน้าหมูกรอบก็มี เดี๋ยวคะน้าหมูกรอบขาหมูดีใจจังเลยที่พี่มาเนาะ
แล้วลูกชายมาช่วยด้วย
ค่ะทำสองคนแม่ลูก
โอ้ยน่ารักจัง
แล้วเขาอยู่ที่กาซ่าเราก็อยู่ข้างข้างในช่วยช่วยกัน
แล้วมารีก็ต้องมาแต่เช้าเลยสิ
เขาก็ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะขับรถมาค่ะ
แล้วกลับ
กลับก็ขับรถกลับไงรถจอดข้างหลังขับรถมาสองคนแม่ลูกถ้าเรานั่งรถไฟมามันพอกันที่
แล้วกี่โมงปิดนะคะ
สองทุ่มครึ่งเอ่อเราปิดประตูเห็นไหมคะร้านหน้าน่าทานไหมคะ
อ๋อ จ้ะ น่าใช่ใช่โอ้ย
นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเหนียวแล้ว
เฮ้ยแต่เรามาเพื่อขาหมูเพราะฉะนั้นเราต้องเอาขา
ค่ะค่ะนั่งทานข้าวพี่เอาทานนี่หรือกลับบ้านคะ
เอาทานนี่เลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
โหยหิวมาก
เดี๋ยวจัดการให้เลยขอบคุณมากเลยที่มาโอ้ยดี
อ๋อดีมากดีมาก แล้วแล้วเส้นเส้นอะไรคะเนี่ย
เส้นใหญ่ใช้เส้นใหญ่ค่ะนี่ไงกำลังลวกอยู่เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเส้นมันแข็งนิดนึงเราต้องลวกหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขาทำสดๆมันก็จะตอนที่มันสดก็นิ่มอะค่ะ
จ้ะ
แต่พอเรามาใส่ตู้เย็นแล้วมันก็จะเริ่มแข็งใช่ไหมคะ เราก็ต้องลวกนิดนึง
แล้วถึงจะมาผัดก็ป่ะ
ผัดค่ะเพราะถ้าเราไม่ลวกเราผัดอะมันเส้นมันจะขาดหมดเลยค่ะพี่ค่ะ
อ๋อ โอ้ยนี่แม่ครัวแบบไม่ใช่แม่ครัวจำเป็นแบบแบบอาชีพมาก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะมันก็เป็นทำงานร้านอาหารมาก่อน
อ๋อใช่ อ๋อเยี่ยมเลย
ถ้าเราลวกปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับไปเหมือนเดิมอย่างที่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเราต้องตามตามมาดูตามมาดู
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมถ้าเราลวก
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่ลวกมันไม่ลวกเขาอ่ะมันจะเป็นอ่า
แข็ง
มันแข็งแล้วเวลาผัดเราคนไปคนมาก็จะขาดอะค่ะ
จ้ะ อ๋อ
อันนี้เราก็ไม่ให้เขาขาดเราก็ลวกเขาหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวก็ผัดแล้วก็ใส่ราดหน้าเลยเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ที่นี่เขาใช้เตาไฟฟ้า
ค่ะ
เตาไฟฟ้าก็สบายดี สะดวกสบายในการ
เนาะแก๊สก็แพงแล้วน้ำมันก็แพง
ค่ะน้ำมันวันนี้ไปซื้อนะน้ำมันไม่มีให้เลยน้ำมันตามร้าน
ค่ะ
หนูต้องไปซื้อร้านก๊กฮอนเดนให้เขาค่ะ
อืม เป็นไงคะมาอยู่ Almere เหรอ
โอ้ชอบมาก ลูกบอกว่าชอบ
เหรอเพราะอะไรคะ
ลูกบอกว่าร้านนี้น่าน่าทำมากเห็นไหมพี่เห็นไหมพอเราลวกปุ๊บเนี่ยเราผัดปุ๊บเส้นก็จะนิ่มอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นะก็เป็นเส้นใหญ่เหมือนบ้านเราแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเส้นสดอยู่แล้วพี่ เส้นสดที่ว่า ร้านที่เขาทำอะค่ะแต่เราซื้อมาถ้าเรากินวันนั้นเลยมันก็จะนิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรายังไม่กินอะเราแช่แข็งไว้มันก็จะเป็นแข็งแข็งเดี๋ยวให้ดูแป้งดู เนี่ยเราผัดแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ราดหน้า
ลื่นไหลเลยนะ
ค่ะเพราะว่าถ้ากระทะไฟฟ้าเนี่ยมันจะติดง่าย นี่นะคะแต่น้องวันนี้ดูสดนะเส้นนี่สด
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยมา ค่อยมาตัดเอาว่าเราจะเอาไซส์ใหญ่ขนาดไหน ตอนเราซื้อมามันจะแข็งนะคะเอ้ยมันจะนิ่มนิ่มมากเหมือนเขาทำใหม่ๆอะค่ะ
อ๋อแต่เรามาใส่ตู้เย็นมันจะแข็ง
แต่เนี่ย ใส่แข็งค่ะพอเราจะทำกับข้าวทีเราก็ไปลวกแบบนี้แล้วมันก็จะผัดง่ายค่ะ
โอ้ยนี่เคล็ดไม่ลับเลยนะ
เราลวกเนี่ยเราผัดนะพี่เส้นมันจะขาดมันจะไม่เป็นเส้นน่าทานแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าวันนั้นเขาอยากกินผัดซีอิ๊วมากเขาก็เลยไม่ได้กินผัดซีอิ๊วเมื่อวานวันนี้เขาเลยอยากกินราดหน้าต่อ
ก็สบายเลยนะมีร้านอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องทำกับข้าวกันเลยนะเนี่ย
ค่ะ อีกหน่อยถ้าเขากลับมา ถ้ามันอะไรอะไรลงตัวไม่แน่เขาไม่อยากทำมารีก็อาจจะเอาร้านนี้นะคะไม่แน่นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องขยันเดินไปเดินทางไปกลับหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไร
มันก็ไม่ไกลนะ
เราเก่ง ไม่ไกลจากพรหมเรียนกลับมาสี่สิบห้านาทีพอดี คุณลูกเขาได้ใบขับขี่แล้วค่ะ คุณลูกเขาเลยเก่ง
โอ้ยเก่งจังเลยแล้วปกติลูกเขาทำงานอะไรอะคะ
น่ารัก ลูกหนูแต่ก่อนก็ทำงานอยู่ร้านผัดไทยค่ะ ช่วงโควิดนะ
โรยโรยพริกไทยแล้วไม่เห็นหน้าตาเลยนะเนี่ย เราจะให้โรยอีกก็ไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเผ็ดแย่เลย
มันไม่ลูก เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
จะไปเสิร์ฟลูกค้าเดี๋ยวจะได้ทำขาหมูให้พี่ทาน
เห็นตอนเสร็จ โอ้โห
สวยไหมคะราดหน้าอ่ะลูกเอาไปให้น้าเขาลูก